สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะคะเพราะว่ามีผู้ชมคนหนึ่งเขาขอมาแบบแทบทุกวันเลยว่าแบบพี่ทำเอาชีวิตรอดหน่อยนะคะดังนั้นเนี่ยคือขอมาขนาดนี้ก็ต้องทำแล้วนะคะแต่อย่างแรกนะคะก็ขอเปลี่ยนชุดดูแต่งนิดนึงคือแบบเดี๋ยวเบื่อ <laughs> อย่างที่สองขอดอกจันเอาไว้เลยนะคะว่าเราเล่นเอาชีวิตรอดไม่เก่งดังนั้น เราจะขอใช้ตัวช่วยหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค เราได้ชุดสำหรับการไปเดินป่า <laughs> โอเคนะฮะเราโหมดขั้นสูง อันนี้เราจะใช้เป็นโหมดขั้นสูงแล้วกันนะฮะ คือแบบว่า เออเราเล่นไม่ค่อยเก่งอะ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งแล้วกัน ก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตั้งค่านานมาก แต่ตรงนี้เราต้องหาไก่ก่อนเข้าใจไหม เปิดมาแล้วต้องหาไก่เลย เอ้ยโอเคทำไมเป็นแต่คนเคเนี่ย <laughs> คือชอบทักไปตอนอัดคลิปด้วยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แบบเขาไม่รู้หรอก <laughs> เขาไม่ได้บอกนะ ไม่ได้บอกว่าตอนนี้เราอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบทักมา นะ นะจ๊ะ ทำไมหาไก่ไม่เจอเลย หาไก่ เดี๋ยวมันมี มันมีอันเนี้ย อันเนี้ยมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันต้องมีไก่สิ โอ้ส่งข้อความเสียงมาอีก ขอไอเดียไปอ่านแป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ อ้าวตอนนี้ต้องหาไก่ หาไก่ไม่เจอ หาไก่ไม่เจอ เฮ้ย เจอไก่แล้ว เจอไก่แล้ว เย้ เจอไก่แล้วนะจ๊ะ ต้องใช้ดาวเหรอ อ๋อ ใครมันตั้งเนี่ย ใครมันตั้งให้ใช้ดาว เห็นไหมเปลือง เปลืองทรัพยากร เดี๋ยวไก่ยังเพิ่งไป ไก่อย่าเพิ่งไป ไก่ ซื้อดินได้แล้วเราขอซื้ออะไรต่อดี อืม <laughs> ทำไมเสียงฉัน อะ อันนี้ยังพอเนาะ อันนี้ไม่แพง สิบ อ่า สงสัยฉันต้องเบิกมาเยอะแล้วแหละ นะ เอาจริงๆ อาจจะต้องเบิกเยอะเลยแหละ นะจ๊ะ คือไม่ได้ซื้อฟรีแบบขอทิ้งของอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะ อย่างเงี้ย ทิ้ง เออ ทิ้งไปเลย อย่างนี้ก็ทิ้งไปเลย แล้วมีอุปกรณ์ดีแล้ว ฮ่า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  <laughs> ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้สัตว์ขี่เลยนะฮะ ขอเก็บสัตว์ขี่ไว้นิดนึง ให้ให้น้องไพ่พักก่อนนะ พักก่อน เออ ระหว่างนี้ก็เรียกช้างมาก็ได้เนาะ แต่ว่าให้มัน คือแบบ มันมันวางไข่ได้ใช่ไหมช้าง มีลูกได้ เออ วางไข่ หึ ช้างออกลูกเป็นไข่ แต่ตรงนี้เราไปไหนต่อดี อืม ก็เจอไก่แล้วเราก็ซื้อของอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ตอนนี้ดาวเราก็ยังเหลือห้าเหมือนเดิมเลย แล้วดาวแบบดาวไม่มีวันหมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก็บผลไม้อะไรกินแล้ว ไม่แคร์ใครแล้ว เยี่ยม มานี่เลย มา ได้ไฟฟ้า ฮัลโหล ได้ไฟฟ้า ครบห้าพอดี เดี๋ยวเราต้องการอะไรอีก อุปกรณ์เพชรนะ แต่โต๊ะครับยังไม่มีเลย ต้องหิน ต้องหาหิน โอเค หิน หินมานี่หน่อยจ้า หิน นางหินมานี่เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเจอไบโอมที่มันหินเพียบเลยนี่ใช่ไหม มาเราขอไปไบโอมนั้นอีกรอบหนึ่ง ไปช้า โอ้ ช้างช้ามากเลยนะ ให้มังกรสวรรค์พักบ้างเถอะเนาะ เอาจริงๆ มังกรสวรรค์ไปไปบ่อยมาก มันได้ชื่อแบบ ได้ชื่อเป็นป่าไปแล้ว <laughs> คือแบบเวลาจะข้ามป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้มังกรสวรรค์ตลอดเลย เพราะตอนนั้นยังไม่มีช้างอะ เดี๋ยวนี้เราก็ใช้ช้างไปแล้วกันเนาะ โอเค เราได้ เราได้หินมาแล้ว คราฟโต๊ะคราฟที่ไม่สมบูรณ์ แล้วทำยังไงต่อ ก็คราฟเสร็จแล้วเรา เดี๋ยว เอา <laughs> เอามาก่อน เอ่อ เราจะคราฟเตียงอ่ะ คราฟเตียงไงอ่ะ ขอ search ก่อนแป๊บนึง เตียง ฮัลโหล เตียง เตียง ต้องหาไม้ผลกับท่อนไม้ ไม้ผลกับท่อนไม้เหรอได้ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวทำท่อนไม้ก่อน เร็วๆ เตียง ขอเตียงหน่อย ยังไม่ครบอีกเหรอ โอ้ย เบื่อแล้วโว้ย เออ ก็คราฟได้แล้วอะ ก็คราฟได้แล้วเห็นไหม เออ จบปะ จบ จบสักทีเถอะ จบนะ อืม โอเค ทีนี้เราได้เตียงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องหาถิ่นฐานก่อน ใช่ไหม ไปเลยลูก อู้ เยี่ยม เดี๋ยวเราจะทำห้องอย่างนี้แหละนะฮะ เป็นไง อุปกรณ์เพชรวันแรก โอ้โห ฮู้ฮู้ ขี้โกง <laughs> พูดได้คำเดียว ขี้โกง เดี๋ยวนะ แป๊บนึง รู้สึกว่ามันสว่างน้อยไปอะ เออ แทบมองไม่เห็นอีหยังแน่ <laughs> คือปกติแบบ ไม่ ไม่ค่อยปรับแสงสว่างเยอะอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย นอนได้แล้ว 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 วันที่หนึ่งผ่านไปนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าวัน วันหนึ่งในเกมก็คือวัน เอ่อ คลิปหนึ่งในชีวิตจริงแล้วกันนะ น้อง อุ้ย สุดยอด เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆจะมาหานะฮะ อันนี้คือคบไฟฟรี ขอบคุณ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็มีถ้ำมีที่อยู่แล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า